Take his chances. Straight up. Oh, yeah, look at this, Peter. Look at this shot. Look at this. Might go in. Might go in. Might go in. It is in. That was incredible. Does that remind you of anybody? One guy.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงความชำนาญส่วนบุคคลไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้อง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Profolk Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นช่วงใหม่ที่โฟกทำขึ้นมานะครับ เป็นช่วงช่วงหนึ่งที่โฟกรู้สึกว่าตัวโฟกเองเนี่ยอยากทำมาก แล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครนะครับทำขึ้นมาในช่องกอล์ฟเลย ซึ่งช่วงนี้โฟกก็ให้ชื่อมันว่าช่วงนั่งวิเคราะห์นะครับ ซึ่งจะเป็นการเอาคลิปวิดีโอของนักกอล์ฟระดับโลกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tiger Woods นะครับลอรี่แม็กอินลอยหรือจะเป็นโปรกอล์ฟสาวไทยบ้านเราที่ตอนนี้เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีอย่างเช่น โปรจีนะครับอาทยาธิติกุล หรือว่าโปรเมเอริยาจุฑานุกาลหรือโปรโมโมริยาจุฑานุกาล แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่ผมรู้สึกอยากทำซึ่งจะเป็นการเอาไฮไลท์นะครับหรือช็อตการตีของเขามานั่งดู reaction พร้อมกับวิเคราะห์การคิดว่าแต่ละคนน่ะมีวิธีคิดยังไงในมุมมองของคนที่เป็นคนดูแบบโฟกอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Profolk Channel นะครับแล้วไปดูคลิป reaction คนแรกของเราในวันนี้นั่นก็คือ Tiger Woods นะครับไปะเราไปดูกันเลย
Tour.com presents Tiger Woods' top 10 career shots on the PGA Tour.
I don't know what he's going to do here, but this is, I want to watch this.
How about a four? How about a four? Can you tell me? Can you believe that? I guess. <laughs> I'll tell you, I've seen it all today. This is unbelievable.
ซึ่งจริงๆช็อตเนี้ยถ้าใครนะเคยไปหาคลิปเต็มๆดู Tiger เลือกที่จะเปิดหน้าเหล็กแล้ว flop shot ก่อนหน้านี้มาแล้วช็อตหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ที่เขาชิปลงเป็นการชิปลง par นะไม่ใช่เบอร์ดี้ผมเคยไปนั่งหาคลิปเต็มๆดูแล้วจริงๆช็อตนี้คือเขาชิปลอดลูดก่อนอีกทีนึง มาถึงตอนที่จะวิเคราะห์กันบ้างว่าทำไม Tiger เลือกเล่นแบบนี้ ส่วนหนึ่งนะอันนี้พวกเราเป็นคนมองเข้าไปเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นว่า slope ตรงนั้นเป็นไงแต่เท่าจากการที่กล้องจับให้ดูเนี่ย slope ตรงนั้นน่ะน้ำมันอยู่ฝั่งตรงข้ามของธงเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติน้ำอยู่ฝั่งไหนอ่ะอีกฝั่งหนึ่งหรือฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะสูงกว่าน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช็อตนั้นเป็นทางลงเยอะมากๆแล้วคิดว่า slope มันคงเยอะสาเหตุที่เขาเลือกที่จะเปิดหน้าเหล็กทั้งที่หญ้ามันยาวขนาดนั้นเพราะว่าช็อตนี้มันจำเป็นต้องเล่นจริงๆนะทุกคนลองคิดภาพดูว่าถ้าเราชิปปกติ chip and run ทั่วไปอ่ะยังไงลูกมันก็วิ่งตกน้ำแน่ๆเพราะจากธงขอบที่มันจะตกน้ำอ่ะมันระยะแค่ประมาณแบบ5หลา6หลาเองนะจากในจอที่เราดูเมื่อกี้เพราะฉะนั้นการที่ Tiger เลือกที่จะเปิดหน้าเหล็กแล้วก็กล้าเล่นน่ะเพราะว่าช็อตนี้มันจำเป็นต้องเล่นจริงๆมันไม่สามารถจะเล่นวิธีอื่นได้เลยหรือถ้าจะ คือมันเล่นวิธีอื่นไม่ได้จริงๆ chip and run คือไปหวังตกน้ำอีกทีคือต้องแบบ chip and run แล้วไปวางหน้ากรีนเลยนี่ซึ่งบอกว่าช็อตนี้ไม่ใช่ง่ายๆมันยากมากๆในการจะ flop shot แล้วคุมน้ำหนักได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปกันดีกว่า
This week was the pro debut of 20-year-old Tiger Woods.
I guess hello world, huh? <laughs>
202-yard par 3 with a 6-iron. Bring it in. The ninth hole in one of his young life. Yeah, that's yours.
Tiger เนี่ยเป็นคนที่ control เหล็กดีมากๆเป็นคนตีเหล็กคมมากๆคมชนิดที่เรียกได้ว่าตีชนธงได้แบบสบายๆเลยนะถ้ามีระยะเวลาหรือเขามีสมาธิไม่ได้รู้สึกกดดันนะเพราะว่าเขาตีชนธงได้แบบหลายเหล็กเลยหลายระยะมากๆด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในช็อตที่เป็นความทรงจำนะแล้วก็หลังจากจบแมตช์จบรอบในวันนั้น Tiger ก็พูดว่า Hello World ก็คือสวัสดีชาวโลกอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าเป็นรายการใหญ่รายการแรกๆที่ Tiger ขึ้นมาแข่งในระดับ PGA Tour แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเยอะมากๆนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปของเขากันครับ
Got an awkward lie there. You can see he's got the ball lying at the bottom of the downslope. Can he find the magic to chip it in? Played it beautifully, had to take the chance, and he's made it.
Oh, Tiger Woods, the things he does at certain moments is quite incredible.
Unbelievable.
That was the most difficult golf shot. He played it to perfection.
โอเคทุกคนสังเกตช็อตเมื่อกี้ไหมครับ มัน ช็อตเมื่อกี้ Tiger เขาเลือกที่จะเล่น chip bump เนินแล้วก็เด้งขึ้นไปสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าจุดตกมันน้อยมากๆเรื่องที่2คือสภาพสนามในวันนั้นที่ Tiger แข่งกรีนมีลักษณะที่ค่อนข้างแห้งตกแล้ววิ่งตกแล้วมันกระเด้งไม่หยุดเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะชิปลูกลอยโด่งปกติแล้วขึ้นไปหยุดได้เลยเพราะฉะนั้นการที่เขาตัดสินใจที่จะเล่น bump เนี่ยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาชิปปกติจุดตกน้อยขนาดนั้นเนี่ยโอกาสที่ลูกจะวิ่งเลยหลุมเป็นคันธงสูงมากเพราะฉะนั้นอันเนี้ยน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับ พวกเห็นเยอะ มากๆที่ เลือกที่จะใช้ loft เดิมๆเหล็กเดิมๆในการเล่นนะโฟกก็อยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคนนะครับลองเปลี่ยนวิธีการเล่นดูบ้างลองใช้เหล็กหน้าตั้งเหมือนที่ Tiger ทำเมื่อกี้หรืออาจจะเป็น loft ก็ได้แต่เป็น loft ที่ชันขึ้นมาหน่อยก็คือเห็นหลายคนชอบเล่นแบบ60 56อะไรเงี้ยซึ่งกับสภาพ บางช็อตที่เราต้องเจอ บางสถานการณ์ที่มันจำเป็นที่จะต้องเล่นลูกแบบนี้ lob พวกนั้นมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลองที่จะฝึกเหล็ก 7 เหล็ก 8 นะครับ เคาะให้ลูกมันวิ่งขึ้นมาหรือลองฝึก chip bump เนินบ้างก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ความหลากหลาย ความ create ในการเล่นลูกสั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะหลังจากที่ผ่านประสบการณ์มาในระดับหนึ่งนะโฟกก็เล่นในระดับอาชีพมา หลายรายการแล้ว แล้วก็ได้เห็นพี่ๆเก่งๆนะครับ ที่เป็นชั้นนำของบ้านเรา มีวิธีการเล่นที่ หลากหลาย แต่สิ่งที่เขามีที่สิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยคือ 1 อุปกรณ์หรือ 1 ชิ้นหรือ 1 วิธีเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะในการที่จะเล่น ส่วนวิธีอื่นๆ ควรจะซ้อมประกอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ control ได้ อาจจะไม่ต้องทำมันได้ดี 100%ครับทำให้มันดีสัก 60% 70% นะ มันก็ช่วยเพิ่ม option ในการเล่นของเรา แล้วก็ทำให้โอกาสที่เราจะเสียสกอร์เนี่ยน้อยลงแน่ๆนะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบตีเหล็กให้มัน on เยอะ drive ให้มันอยู่เยอะนะ เอาแค่เรื่องแบบเล่นลูกสั้นได้หลากหลาย มีshort game ที่ดี มีการ เล่นที่หลากหลายมากขึ้น โอกาสที่เราจะทำสกอร์จากการเล่นลูกสั้นก็มีสูงขึ้นด้วย เดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปของ Tiger กันครับ
Tiger now with a 6 iron. One good strike. Well, that's fairly convincing, would you say?
That is some kind of shot there.
ช็อตนี้ที่เขาขึ้นมาหยิบขึ้นมาเป็น top 10 ช็อตเพราะว่า Tiger นะครับสกอร์ตามอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ฝนเนี่ยตกแรงบวกกับสภาพทุกคนเห็นเสื้อเนาะใส่แล้วมันดูตัวหนามาก มันดูเทอะทะมากเหล็กก็ยาวนะครับธงก็ปักอยู่ในตำแหน่งที่ยากพอสมควร Tiger ก็เหมือนที่ฟุกบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเขาเป็นคนที่control เหล็กดีมากๆ เพราะฉะนั้นช็อตนี้เป็นอะไรที่ยากนะกับสภาพอากาศที่เจอแล้วทำเข้าไปได้ขนาดนี้โอ้โหถือว่าสุดยอดสำหรับใครที่เคยตีในช่วงระยะเวลาที่ฝนมันตกนะจะรู้ว่า มันเล่นยากกว่าสภาพอากาศปกติเยอะมาก เอาแค่ลมแรง เอาแค่ หนาวเนี่ยก็เล่นยากพออยู่แล้ว พอเจอนี่ทั้งลมแรงนะครับ อากาศเย็น แล้วก็รวมไปถึงฝนตกอีกต่างหากเขายังสามารถทำได้ขนาดนี้ต้องบอกว่านี่คือนักกอล์ฟระดับ genius จริงๆ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ช็อตต่อไปกัน
Look at this light. Look at this shot. He's got to go dead vertical, and he's got a ridge.
He's got to carry this just barely over the long grass.
I took such a big cut at it to try and take the water out of play, and the lie was not exactly the best.
Going to have to go vertical with the super high lob and just take his chances.
Straight up. Oh, yeah, look at this, Peter. Look at this shot. Look at this. Might go in. Might go in. Might go in. It is in.
That was incredible. Does that remind you of anybody? One guy. That guy.
ช็อตเมื่อกี้เนี่ย วิเคราะห์กันเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในช็อตที่โฟกชอบมาก เป็นหนึ่งในความทรงจำ ที่น่าจดจำมากๆสำหรับ Tiger Woods นะครับ เพราะว่า ทุกคนคงเห็นอยู่แล้ว น้ำอยู่ข้างหลัง คล้ายๆกับช็อตแรกที่เราเห็นใช่ไหม แต่ความยากกว่าก็คือ ตรงนั้นน่ะ rough มันยาว และหญ้ามันเป็นคนละประเภท ซึ่งหญ้าตัวเนี้ย โฟกไม่แน่ใจว่ามันคือพันธุ์อะไรนะ แต่โฟกเคยเล่นเองอ่ะเคยเปิดหน้าเหล็กเล่นเอง Tiger เลือกที่จะหยิบ loft แล้วเปิดหน้าเหล็กโยนในจุดตกที่มันน้อยมากๆ แล้วมันมีจุดตกแค่แบบ โอ้โห ประมาณครึ่งหลาบางหลาหนึ่งครึ่งหลา ซึ่งมันน้อยมากๆในการที่จะคือแค่ชิปไป on green ช็อตนี้ก็ยากมากๆแล้ว Tiger ชิปลงได้ ด้วยสถานการณ์ที่มันกดดันอะรอบสุดท้ายสกอร์เบียดเบียดกันอยู่ แล้วข้างหลังเป็นน้ำกรีนมี slope นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปขึ้นมาให้ดูนะว่า slope ตรงไหนนะครับ มันเทประมาณไหนเนาะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เนาะ คือมันเป็นช็อตที่ สภาพจิตใจของผู้เล่นต้องสุดยอดจริงๆนะมันไม่ได้ง่ายเลยนะ ใครที่แบบเอาแค่amateur ครับ หรือนักกอล์ฟทั่วไปนะ ไปยืนแล้วไปออกรอบกับเพื่อนๆ แล้วมันมีchallenge อะไรเกิดขึ้นในก๊วนนะแค่จะชิปปกติอะด้วยวินาทีที่กดดันอะมันก็ยากมากๆแล้วนะ นี่คือ มีศักดิ์ศรี มีเงินรางวัล มีอันดับโลก มีสกอร์ที่เบียดกันอยู่ แล้วแฟนๆที่แบบตามเขาเยอะมากๆ วินาทีที่กดดันขนาดนั้นนะครับ Tiger ยังเลือกที่จะเล่นช็อต flop shot ที่มัน คือมันคุมก็ยากอยู่แล้ว จุดตกก็ยากอยู่แล้วนะ แต่เขาทำได้ขนาดนี้แล้วชิปลงด้วยมันคืออะไรที่ impossible มากๆสำหรับการเล่นกอล์ฟแล้ววินาทีที่กดดันขนาดนั้นนะมันคืออะไรที่ ผมเชื่อว่าใครๆเห็นช็อตนี้ก็ต้องอึ้งกับการที่เขาเล่นได้ขนาดนั้นมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆสำหรับตัวผมเองผมยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ อย่างถึงความคิดหรือสภาพจิตใจของเขาตรงนั้นได้เลยมันนิ่งมากจริงๆนะเคยมีบท สัมภาษณ์หนึ่งหรือข่าวข่าวหนึ่งที่ผมเคยนั่งอ่านนะ คนเขาค้นพบว่า Tiger เป็นคนที่ heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจในช่วงที่เขากำลังเดินขึ้นกรีนอ่ะมันนิ่งมากๆ มันนิ่งนิ่งจนแบบ เหมือนมนุษย์เยือกแข็งอ่ะมันเย็นแบบเขาสติเขานิ่งมากๆ จากการที่เขาได้ฝึกนั่งสมาธินะ อันนี้โฟกเคยหาเจอมา ซึ่งเป็นอะไรที่ มันเกินกว่า นักกีฬาทั่วๆไปที่เราเห็น หรือ อะไรมันคือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาแบบเป็นตำนาน แล้วก็เป็นนักกอล์ฟที่แฟนๆ ติดตามเขาเยอะมาก มันคือ character ของ Tiger Woods คือความนิ่งความสงบ วินาทีที่กดดัน เขาทำมันได้ดีมากๆ นี่คือ character ของ Tiger Woods นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปกัน
Well, we're back at the 17th, and what a scene it is. Johnny, I have seen a number of players putt from the back part of this green, and the results have not been good. Johnny, that's better than most.
How about in?
That is better than most. Better than most!
That was just another Tiger moment.
คือการดีใจลักษณะของ Tiger reaction ที่เขาทำออกมาทุกๆ ครั้งที่มันดีใจเนี่ยมันเห็นเลยว่าแววตาของเขาหรือ passion ในร่างกายเขาคือเขาบอกตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจว่าฉันเจ๋งและฉันทำได้ นั่นคือสิ่งที่ Tiger แสดงออกมาในหน้าตา แล้วสิ่งที่เขาทำได้ดีต่อก็คือการขจัด ความเหลิงนะครับ หรือความ ทะนงในตัวนะ เพราะว่าโฟรู้สึกว่าหลังจากที่เขาทำได้ในแต่ละหลุมเนี่ย เขาตัดมันออกนะ แล้วหลุมต่อไปอ่ะเขาคุยกับตัวเองว่าเอ้ย เริ่มเอาใหม่ หลุมนี้ฉันจะทำอีก เขาบอกตัวเองอย่างนั้นตลอด นั่นคือสิ่งที่โฟกรับรู้ได้จากการ เป็นไทเกอร์วูดรวมไปถึงเป็นแฟนคลับของไทเกอร์วูดมาตั้งแต่เริ่มรู้เรื่องเกี่ยวกับกอล์ฟแล้วก็เริ่มจริงจังกับกอล์ฟนะเขาคือหนึ่งในไอดอลที่โฟกติดตามตลอดนับเป็นหนึ่งในคนที่โฟกดูคลิปเนี้ยโฟกดูคลิปเนี้ยให้ทุกคนอ่ะ โฟกดูคลิปนี้โฟกว่าไม่ต่ำกว่า100รอบแล้วอ่ะ มันทำให้แบบเห็นความคิดของเขาว่าเขาสุดยอดขนาดไหนนะโฟกเป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ชื่นชอบในตัวเขามากแล้วก็หวังนะหวังว่าจะให้เขา ได้กลับมาแข่งแล้วแสดงสีสันให้กับทุกคนได้ดูอีกนะครับอ่ะเราไปดูช็อตต่อไปของ Tiger Woods กันเลย
Now Tiger.
167 yards. This one appears to be online, I think.
Oh, you know, you can't do that. That can't happen. I don't believe it. <laughs> I don't believe it.
How about that, huh?
Lights out.
Not bad, huh, Fitchy?
He's left them in the dark again.
ดูสังเกตดูนะไอ้ต้นไม้บีบสองข้างทางนี้มันก็ยากเหมือนกันนะ บีบทีละธงมันปักหลบมุม แล้วช็อตนี้แบบคือมันมืดจนแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่เขาแบบถือเทียนอะถือเทียนแบบ เพื่อรอ Tiger มาพัตต์จำไม่ได้นะว่าทำไมเขาถือแบบแข่งแล้วจบเย็นขนาดนี้ฟุกไม่ ตอนนั้นปีนี้ฟุกยังไม่เกิดเลยนะครับฟุกเกิดปี 2003 นะครับ แต่คิดดูถ่ายต้องเปิดแฟลชต้องอะไรมันมืดมืดมากๆแล้วนะคือช็อตเมื่อกี้มัน เป็นไฮไลท์เพราะว่า Tiger ได้แชมป์นะครับ แล้วก็มันมืดมากแทบจะมองไม่เห็นแล้วหลายๆคนน่าจะรู้แบบ คือแค่ตีตอนกลางวันปกติเนี่ยก็ยากแล้วนะ พอตีในจังหวะที่มันมืดไม่มีไฟขนาดนั้นธงก็ปักหลบมุมต้นไม้ก็บีบ แล้วก็เหลือโอ้โหวินาทีที่คนยืนล้อมนี่มันสุดยอดจริงๆ แล้วกดดันขนาดนั้น แล้ว Tiger ตีเข้าไปแบบเหมือนจับวางเลยตีเข้าไปเหลือแค่แบบ ไม่ถึงพัตเตอร์มันสุดยอดมากๆจริงๆ เป็นหนึ่งในช็อตที่โฟกประทับใจมากนะครับแล้วทำให้เราแบบว่า ผมรู้สึกอยากนะอยากที่จะมีวันหนึ่งที่ไปแข่งระดับโลกเนี่ยแล้วมีคนเดินตามเราเยอะขนาดนี้มีแฟนๆที่ชอบเราเยอะขนาดนี้แล้วเห็นว่าเราแข่งแล้วเรา entertain เขาได้ เราเล่นกอล์ฟแล้วสนุกแล้วคนสนุกกับการเล่นกอล์ฟของเรามันเป็นอะไรที่โฟกชื่นชอบมากนะหลายๆคนอาจจะแบบแข่งรู้สึกกดดันเวลาคนดูเยอะแต่โฟกก็ชอบนะยิ่งเวลาเราทำได้แล้วเขาเฮแล้วเขาสะใจโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันมากๆโฟกชอบมากๆที่คนดูเยอะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปกันนะครับ
Tiger's got 152 yards. Should be just a nice, comfortable 9-iron for him. They're going to go nuts when he hits this thing.
Oh! It went in!
ประทับใจนะชอบตรงที่เขาดีใจสุดๆอ่ะมันดีใจแบบ ฉันดีใจอ่ะที่ตีโฮลอินวันได้แล้วเขาดีใจมากกว่าปกติเพราะแฟนๆเยอะมากเลยคนดูโอ้โหผมว่าหลุมนั้นเผลอๆเป็นหมื่นคนเลยมั้งที่ยืนล้อมดู Tiger ช็อตนี้แล้วตีลงอ่ะมัน สุดยอดจริงๆนะครับ เราไปดูช็อตต่อไปกันนะครับ
Difficulty here for Tiger's not to put too much backspin on it.
Well, that was actually a pitching wedge, if you can believe it, Bob. So he's trying to knock it down.
I like that play, and I like that shot. Go in. Oh! And Tiger Woods has suddenly vaulted to tied for second.
That's right. Right back in it.
ช็อตนี้เป็นหนึ่งในช็อตที่โฟกอยากพูดถึงมากที่สุดนะเพราะว่าการขึ้นกรีนในลักษณะนั้นนะที่เขาตีลงเนี่ยโอเคดวงอาจจะส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าจริงๆนะทุกคนมองแล้วนะครับการที่ Tiger เลือกที่จะขึ้นทางขวาของธงเนี่ย หลายๆคนจะเห็นนะกรีนมันเป็น slope เทแบบนี้คือเทจากฝั่ง ถ้าเราเป็นคนที่ approach ขึ้นไปเนาะมันต้องเป็นจากขวาเทมาซ้าย Tiger เลือกที่จะวางไปทางนั้นแล้วเพราะเขารู้ว่าลักษณะลูกที่เขาตีไปเนี่ย spin ของลูกอ่ะมันมีโอกาสจะไปทางไหนเพราะด้วยความที่เนินมันชันขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่ลูกจะ ตกแล้ว spin ไปฝั่งที่ต่ำหรือฝั่งหาธงมันมีสูงอยู่แล้ว แล้วกรีนนุ่มลักษณะสนามที่นุ่มแบบนั้นน่ะคือ Tiger เขาวิเคราะห์มาหมดแล้วนะครับ นี่คือความแตกต่างนะของนักกอล์ฟที่เป็นโปรแล้วไปถึงระดับโลกกับนักกอล์ฟที่เป็น amateur การที่เป็นโปรนะครับไม่คือ amateur ที่ตีแม่นเนี่ยมันมีเหมือนกันนะ แต่ว่าโปรเนี่ยเขาจะมีวิธีการคิดหรือการคำนวณที่ขึ้นไปอีก step หนึ่งคือการวางแผนว่าหลุมนี้เราเลือกอุปกรณ์เนี้ยสมมติว่า tee off ด้วย driver ช็อตต่อไปเราจะเหลือระยะเท่าไหร่ แล้วธงปัก position เนี้ยเราต้องขึ้นในตำแหน่งไหน ส่วนถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนกันวันนี้ไม่มั่นใจ driver ตี driver ไม่ได้ เลือกออกของไม้3ช็อตต่อไปต้องไปขึ้นเหล็กที่ยาวขึ้นอ่ะ สมมุติว่าจาก driver ตีไปขึ้นเหล็ก8พอตีของไม้3ออกไปต้องขึ้นเหล็ก6อย่างเงี้ยความแม่นยำมันต่างกันระยะที่ตีมันต่างกันอ่ะ เพราะฉะนั้นการวางแผนในการจะทำ green regulation on หรือการตีขึ้นไป on green ก็จะเปลี่ยนไปด้วยความแม่นมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต่างกันระหว่างโปรกับ amateur หรือโปรที่เป็น โปรที่เพิ่ง turn pro มาใหม่ๆ กับโปรที่เป็นระดับโลก คือการสั่งช็อตการคิดการคำนวณประสบการณ์ทุกอย่างมันสอน นักกอล์ฟเหล่านี้ แบบจนหมดแล้วอ่ะเขาถึงได้ผ่านขึ้นไปถึงระดับโลกได้ นะครับ โอเคไปเราไปดูช็อตสุดท้ายซึ่งเป็นช็อตที่ไม่ได้มี เขาไม่ได้ตีลงไม่ได้ดูอะไรพิเศษนะ แต่มันมีการตัดสินใจหนึ่งช็อตที่สุดยอด และเรียกได้ว่า ผมว่านักกอล์ฟ 95% อ่ะไม่มีใครกล้าเลือกเล่นช็อตนี้เลยดีกว่า จริงๆนะด้วยวินาทีนั้นนะกับ สภาพจิตใจหรือประสบการณ์ที่เขามีในปีที่เขาแข่งขันนี่มันน้อยมากๆถ้าเทียบกับคนอื่น เดี๋ยวเราไปดูช็อตสุดท้ายของ Tiger กันครับ
213, huh, Bill?
213, and I want you to check this one out. 6 iron.
Oh, goodness.
I saw him take a deep breath.
Boy, this is some guts right here.
Uh-oh.
That looked like it might have went right.
This is right on line.
What a shot.
Does it get any better than this, guys?
ดูให้ดีนะ อันนี้พวกขอพูดก่อนเลยนะ ดูนะครับ คนยืนบัง 1 2 คือทรายกลางแฟร์เวย์3ช็อตนี้ Tiger ตีเหล็ก 3 นะครับ ระยะ 220 230 ต้องตีข้ามน้ำแล้ว carry ต้องเป๊ะที่กรีนเลย ตีทะลุไปก็มีทรายดัก ตีสั้นก็ตกน้ำ ตีผิดเหลี่ยมนิดเดียวคือตกน้ำอย่างเดียวเลย แล้ววันสุดท้ายนะครับ นี่คือปี 2000 ซึ่งเป็นปีที่ Tiger เพิ่งขึ้นมาเล่นในระดับ PGA Tour ได้แค่ 3-4 ปี หรือถ้าเอาจริงๆคือ 3 ปีเต็มๆ นั่นคือสิ่งที่ Tiger ตัดสินใจนะครับ ในการเล่นช็อตนี้ เราไปดูกันนะครับว่าเขาตีช็อตนี้ออกมาเป็นยังไง
You to check this one out. 6 iron.
Oh, goodness.
I saw him take a deep breath.
ตีเหล็ก 6 นะครับ ต้องขอโทษด้วย ไม่ใช่เหล็ก 3 ก็เหล็ก 6 ในกลางแฟร์เวย์นี่ก็ถือว่ายากมากแล้วนะครับ
Boy, this is some guts right here.
ที่นักพากย์พูดว่าโอ้โหเพราะว่าเหมือน Tiger ตีหลังลูกหน่อยๆนะ ดูนะครับ ช็อตนี้ เหมือนที่พวกบอกนะระยะไกลมากๆน้ำขวางสุดๆธงปักอยู่หลังสุดของกรีนนี่คือถ้ามองจากระยะไกลๆอ่ะเหมือนกรีนมันกว้างขนาดนี้นะ แล้วเราถูกบีบให้ช่องที่เราจะตีหาธงเหลือแค่นี้ ทุกคนคิดดูนะครับเอาแค่เรา approach ปกติจากกลางแฟร์เวย์เนี่ย ไม่ต้องตีจากในทรายอ่ะก็กดดันมากแล้วเป็นโฟกัสตีวางแล้วช็อตเนี้ยจริงๆไม่กล้าบุกขนาดนี้แล้ววันสุดท้าย คือวินาทีนั้นมันโหมัน คือถ้าใจไม่เหี้ยมโหดไม่แบบต้องการจะเอาชนะจริงๆมันทำไม่ได้ช็อตเนี้ยแล้วคือความแม่นยำต้องแบบ 100% ช็อตนี้ไม่มีโอกาสพลาดเลยคือผิดนิดเดียวมันตกน้ำหรือมันผิดแบบเป็นทิศทางที่แย่ได้เลยนะช็อตนี้ Tiger เลือกที่จะสู้ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดยอดมากๆฟุกติดตามเขาเนี่ยจริงๆจังๆเพราะช็อตนี้เลยนะ นับถือในความคิดแล้วก็ในจิตใจของเขานะครับสุดยอดจริงๆเป็นนักกอล์ฟที่ฟุกชื่นชอบมากๆเป็นไอดอล number one ในดวงใจของโฟกเลยทั้งด้าน game plan ทั้ง สภาพจิตใจทั้งสไตล์การเล่นนะครับรวมไปถึงมรสุมชีวิตที่เขาเจอแล้วเขา comeback กลับมาได้นี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป reaction ในการวิเคราะห์แล้วก็รวมไปถึงดูความคิดของ Tiger Woods นะครับอาจจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งโฟกจะพูดถึงแต่ข้อดีของเขามากกว่าเนาะในการตัดสินใจเล่นซึ่ง Tiger เนี่ยเป็นไอดอลอันดับหนึ่งในดวงใจของโฟกนะครับในเรื่องของการเล่นกอล์ฟรวมไปถึงความคิดนะครับวิธีการเล่นหรือการตัดสินใจต่างๆนะครับด้วย character ของเขาเป็นคนที่โฟกชอบมากๆมีการเล่นที่ดุดันอยากทำเกมบุกแล้วก็เป็นคนที่โอกาสที่มันดูเหมือนแบบจะทำไม่ได้ Tiger ทำได้ตลอดเลยเป็นหนึ่งใน character ที่โฟกชอบมากๆนะครับซึ่งจริงๆมีอีกโปรอีกหลายคนอยากทำนะครับเช่นโปรจีนโปรเมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ นักกอล์ฟชายบ้านเราเนี่ยชอบกันมากๆนะครับในทาง LPGA ทัวร์นะครับซึ่งนักกอล์ฟบ้านเราเนี่ยนักกอล์ฟไทยเรานะครับไปอยู่ในระดับ top ของโลกหลายคนมากๆตอนนี้ซึ่งผมก็ขอส่งกำลังใจนะครับจากในคลิปนี้นะครับให้พี่ๆแล้วก็รวมไปถึงจีนนะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็ อีกหลายๆคนนะครับที่อาจจะไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีผลงานที่ดีนะครับแล้วก็แฟนๆกอล์ฟชาวไทยนะครับคอยเชียร์โปรไทยบ้านเราทุกคนเสมอนะครับก็หวังว่าเราจะได้เห็นแชมป์เร็วๆนี้นะครับจากโปรจีนหรือโปรโมโปรเมนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเต็มที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็แฟนกอล์ฟชาวไทยเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับโปรไทยทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากดู Reaction Pro ต่อไปเป็นใครนะครับหรืออยากให้ผมทำไฮไลท์ของใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป